สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ของน้องงามทุกๆคนนะคะ เท้าความเมื่อหลายเดือนก่อนนะคะ ไปขึ้นของแถวแถวชลบุรีค่ะ ระหว่างที่รอออกเดินทางเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็เจอพญางูค่ะ ตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่จริงๆค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ทะเบียนรถ งวดนั้นถูก3ตัวตรงๆเลยค่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้มีโอกาสเดินทางเข้ากรุงเทพไปขึ้นของที่กรุงเทพ ก็ สังเกตเห็นนะคะ น้องงามก็นั่งมองอะไรไม่รู้ค่ะ นิ่งอะ มอง มองนานด้วยค่ะ แล้วก็ไม่ได้เอะใจนึกว่าน้องงามมองดูคนเดินไปมา ที่ไหนได้ เจอพญางูเล็กค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงตัวเล็กอาจจะให้โชค 6 ตัวตรงๆก็ได้นะคะ พ่อพ่อแม่แม่ของน้องงาม แล้วแต่เห็นสมควรนะคะ โชคลาภวาสนาขึ้นอยู่กับตัวบุคคลด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เกาะนานมากๆเลยค่ะ ตัวเล็กตัวจริงๆน่ารักมากค่ะ ขอขอบพระคุณที่มารับชมคลิป มีโชคลาภกันทุกคนนะคะ